ว้าววิวใครแต่วะ อ๊บ <laughs> คุณปลัดลิขิตหวัดดีครับ
สวัสดีครับพ่อเพิ่มแม่จัน
จ้ะ
เห็นลูกน้องว่าพ่อเพิ่มไปหาผมอะ
ครับคือผ่านไปแล้วก็แวะไปหานะครับอยากจะคุยเรื่องปลูกบ้านรื้อบ้านเมื่อก่อนนี่ทำกันสบายๆครับต่อมาเกิดมีระเบียบปฏิบัติใหม่เลยครับ
ครับครับ ระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับการปลูกสร้างบ้านก็มีอย่างนี้ครับ หนึ่ง ในเขตใช้กฎหมายควบคุมการก่อสร้างอาคารหรือว่ากฎหมายผังเมือง ก็ต้องได้รับอนุญาตแบบแปลน และจะสร้างเกินกว่าแบบที่ได้รับอนุญาตไม่ได้ โดยยื่นคำร้องที่สำนักงานเทศบาล สำนักงานเมืองพัทยา หรือสำนักงานเขตหรือว่ากรุงเทพมหานครหรืออำเภอ และสำนักงานสุขาภิบาลก็แล้วแต่กรณีนะครับ สอง นอกเขตควบคุมตามข้อหนึ่งก็ไม่ต้องขออนุญาต สามารถปลูกสร้างได้เลย
แล้วแล้วทีนี้ไอ้ขั้นตอนต่อไปมีไหมครับ
ก็เมื่อปลูกสร้างบ้านหรืออาคารเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เจ้าบ้านต้องไปแจ้งต่อในทะเบียนท้องที่นั้นๆ ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือปลัดอำเภอผู้ช่วยในทะเบียนณสำนักงานเทศบาล
โอ้อย่างนั้นนะครับ
สำนักงานเมืองพัทยา
ครับครับครับ
สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ที่ว่าการอำเภอหรือกิ่งอำเภอก็แล้วแต่กรณีนะครับ เพื่อขอเลขประจำบ้านภายในสิบห้าวัน นับแต่วันปลูกสร้างเสร็จ หากไม่แจ้งตามกำหนดก็มีความผิด มีโทษปรับไม่เกินพันบาท
แล้วการแจ้งต้องทำยังไงบ้างคะคุณปลัด
หลักฐานที่ต้องนำไปแจ้งเพื่อขอเลขประจำบ้านก็คือ หนึ่ง เอกสารการได้รับอนุญาตปลูกสร้างบ้านหรืออาคาร เฉพาะในเขตพื้นที่ที่ประกาศใช้กฎหมายควบคุมหรือกฎหมายผังเมือง
อ๋อ
สอง สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวผู้แจ้ง หากได้รับมอบหมายให้นำบัตรประจำตัวของผู้มอบหรือหนังสือมอบหมายถ้ามีไปแสดงด้วย
ค่ะ
สาม หลักฐานแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน สัญญาซื้อขายสัญญาเช่าถ้ามีนะครับ สี่ ให้ยื่นคำร้องตามแบบที่กำหนด พร้อมกับหลักฐาน เมื่อในทะเบียนรับแจ้งแล้วก็จะตรวจสอบเอกสารหลักฐาน เมื่อถูกต้อง ก็จะให้เลขประจำบ้าน พร้อมทำทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน ให้กับผู้แจ้งเป็นหลักฐาน เพื่อดำเนินการย้ายบุคคลเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านต่อไป หรือว่าจะดำเนินการคราวเดียวกันก็ได้นะครับ เจ้าบ้านก็ไปจัดทำเลขบ้านติดไว้หน้าบ้านหรือที่รั้วบ้านซึ่งเห็นได้ชัดแจ้ง
เออแล้วก็การรื้อถอนล่ะคะไม่ค่อยเข้าใจอะ
อ๋อเมื่อมีการรื้อถอนบ้านหรืออาคารเนี่ย โดยไม่ประสงค์จะปลูกสร้างใหม่หรือรื้อเพื่อไปปลูกที่อื่น เจ้าบ้านก็ต้องแจ้งต่อในทะเบียนในสิบห้าวันนับแต่วันรื้อถอนนะครับ พร้อมกับนำสำเนาทะเบียนบ้านคืนแก่นายทะเบียนด้วย หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับไม่เกินพันบาท ถ้าได้แจ้งให้ถูกต้องในเวลาที่กำหนดก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับ
อ๋อค่ะ